ตรงนี้มี นั่งได้ไหมครับ
อ๋อนั่งได้เลยค่ะ
เป็นไรครับ
อ๋อ เพิ่งมาเหรอคะ
ใช่ครับ
มาดึกจัง
อ๋อพอดี เพิ่งเลิกงานครับ
อ๋อ มาคนเดียวเหรอคะ <laughs> กวนตีนแบบนี้ไม่เอานะคะ <laughs> มาคนเดียวเหรอคะ
ใช่ครับ
มีแฟนยังคะ
ไม่มีครับ
ที่นี่ที่ไหนอะคะ
บายครับ
นึกว่าในหัวใจคุณ
กี้ทำไมครับแล้ว
อันนี้
ไม่
กี้ทำไมครับ
จะแบบ อันนี้เล่นเรื่องอะไรกันอะ
ไม่คือปกติอะแบบมันจะต้องมองตากันแล้วฝั่งนู้นเขาเข้ามาขอ ID ไลน์อะแต่นี่ไม่ทำอะไรเลย
เออ เพราะเราให้ไปจีบไง
ผู้ชายไม่ค่อยลุกไงผู้ชายไม่ค่อยลุก
อ๋อ
ให้ผู้หญิง
โอเค
นี่เป็นบทบาทผู้หญิงผู้ชายไม่ลุก
รู้ เมื่อกี้ผู้ชายก็ตกใจนิดนึงว่ากี้ทำไมครับ
ไม่ คือพี่เขาเขียนว่าให้เล่นเร็วๆแต่ปกติจะมองอะมองจนกว่าจะได้แดก <laughs> คือมอง
อ๋อมันต้องมีแบบว่า
คือสมมติเขามาเจอไม้ตอน4 ทุ่มอะแล้วถ้าเขาไม่ชวนคุยก็มองอยู่งั้นจนตี 2อะร้านปิด แล้วพอร้านปิดเราค่อยจะแบบ ชวนคุยกันแต่เวลามันไม่มี
โหถ้าเป็นประกาศก็ท้อง
A few minutes later.
อุ้ยขอโทษครับเป็นไรไหมครับ
โอ๊ยไม่เป็นค่ะ
ลุกมาก่อนไหมครับ
อุ๊ย
อย่าดูใต้กระโปรงผมครับ ช่วยเก็บหนังสือไหมครับ
เก็บไม่ได้ พี่เป็นผู้หญิงเหรอคะ
เห็นเหรอ อันนี้หนังสือค่ะเขาดูใต้กระโปรงหนู
ขอบคุณค่ะ โอ้ย
อ๋อ
หล่อจังเลยค่ะ
ขอบคุณนะครับใครๆก็พูด
อยากจีบอะได้ไหมคะ
จะดีเหรอครับ
ดีมากเลย
คือแม่ผมห่วงอะครับ
โอ้ยไม่รู้ไม่เอาละโอเคค่ะจบค่ะมันเยอะเกินแม่ห่วง
โอ้โห นี่อันนี้เป็นไอตัวอ่อย
โอเค
ที่รั
นี่แค่แบบเดินมา
ที่
ก
เล็งแล้วเล็งแล้ว
แปลกๆนะคะ
สวย
ที่รักอย่าลืมมองอย่าลืมมองมัน
คุยกันดิเราเป็นรู้จักกัน
เฮ้ยอะไรเวอร์เกิน
เอ้ยอ๋อแรงเกิน
เขาก็เดินมา
อ่ะเริ่ม
เฮ้ยชนแก้วได้ไงอ่ะตัวเอง
เต้นกันหนูไหมคะ
อยากมี3 คนน่ะตัวเองรับได้ไหม
ไม่ได้ สองคนก็มากพอแล้วนี่มันเตียง king size จะว่างได้ไง3 คน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพิ่มอีกเตียงนึง
ซื้อเพิ่ม เขาซื้อเพิ่ม
หนูขอบทพูดหน่อย
อ๋อมองก็
หนูขอบทพูดหน่อย อ่ะมา
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหมโอเคเอาใหม่เอาใหม่
โอเค อ่ะ
ดูชอบนะ
ไปเดินไกลๆมาหน่อย
อ๋อโอเคโอเคออกจากเฟรมไปก่อนนะอ๋อโอเค
ไกลอีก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 โอเค action จะได้มีบทพูด
งอน เขาหน่อยไหมเขาหน่อยเขาเหนื่อยมากเลยวันนี้
อุ้ยที่รักขอแตะนี้ได้ไหมคะ
ผมนี่
ชนแก้วไหมคะ
ไปเต้นกันหนูไหมปล่อยแก่ๆตรงนี้วางไปไว้
เฮ้ยปีหนึ่ง
ไป
เฮ้ย
ชนแก้วกันได้ไง
ตัวเอง
ไม่
เขาหน้ามืดตามัวตอนนี้เขาโซเซ
ไม่โอ๊ยไม่
มาค่ะเดี๋ยวประคองเลยประคอง
ไม่ อย่าบังกล้องบังเฟรม
เขาขอมีบุคคลที่สามได้ไหม
ไม่แป๊บนึงอย่าจับอย่าแย่งกัน
อ๋อโอเค
ไปเคลียร์ตัวนี้
ยังไงที่ไหนอ๋อตัว
ตัวเองนั่งลง
อ้าว
ตั้งสติ
เองยังไง
ไม่
เคลียร์เลยมันมาชนเอง
มายุ่งกับแฟนเราได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ก็แค่กินมันละวันเดียวเอง
นั่งเฉยๆเลยที่รักไอ้ไม่
เฮ้ยเฮ้ยอย่าทะเลาะกันดิอย่าทะเลาะกันได้ไหม
ที่รัก เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยพอพอเลิกเลิกเลิกพอพอ
มันเจ็บจริงนะ
เฮ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะที่รักนี่มาชนทำไมตัวเล็ก
เฮ้ยเดี๋ยวหยุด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 
ทำไมใส่ส้นสูงแล้วพูดได้เหรอ
เฮ้ย
ไม่ใส่ก็สูง
ใครไม่พูดได้ไปเลย100,000โอเค
ไม่เอา แกมาทำอย่างนี้ได้ไง
เออยืนนิ่งๆค่ะอุ๊ย
นี่แฟนเรานะ เออแค่วันเดียวเองวันไหนแต่นจะเป็นอะไรไปไม่ได
ไม่ชอบเล้ยชอบเลยขอไปขอไปชอบเลย
ไหนแตน ไม่ ไหนแตน
เราเลิกกันเถอะไป
เรียนพิธีกรมาก็แล้วยังพูดทับลายกันอยู่เลย
ที่รักค่ะ
ที่รัก
เอา
อย่ามายุ่ง
เธอนี่เขาเป็นใบเหรอ
ไม่ เดี๋ยวเขาไม่ให้เล่นบทบาทสมมุติ
เขาเป็นใบเหรอ
อ๋อโอเค
อาแสนดี
อ่ะ
อ่ะแสนดี
เดี๋ยวเป็นผู้ชายซื่อๆโง่ๆให้
เจ็บไหมอ่ะโอ๊ย
ไม่เจ็บเลยอุ๊ยจ้า
ไม่เป็นไรนะเธอ
อ้าวเริ่มแล้วเหรอไม่คือ5 4 3 2ไหม
ไม่อันนี้คือแบบ take care ดูแล
อ๋อ โอเค
มา
ที่รัก
อะไรแบ่งบทแล้วเหรอ
โอเคโอเค
แบ่งก่อนแบ่งก่อน
โอเคโอเค
ไหนใครแล้วใครเป็นคนดี
อ่ะโอเคแสนดีนี่นะแสนดีอันนี้คือใครอ่ะ
อ่ะ เป็นแฟนตัวเล็ก
แฟน เอ้ยเธออย่าจับเราเราเขินคนอื่น
แล้วเขาเป็นใครอ่ะ
อุ๊ย
เธออย่าจับเราเราเขินคนอื่น
แล้วเขาเป็นใครอ่ะ
อุ๊ย
ไม่เป็นไรงั้นจับผมก็ได้
แฟนหรือพี่น้อง
ไม่เองต้องทำ
เอ้ยเราเป็นชาวบ้านแบบทำอะไรตก
ไม่ใช่ เองต้องทำเชือกรองเท้าตก
อ๋อแป๊บนึงแป๊บนึงรู้
เฮ้ย เดี๋ยวเขาแสดงเขาเป็นเพื่อนเจฟเขาเป็นเจฟเอาได้โอเค
ไม่ของเขาหลุดง่าย
ที่รักวันนี้เราจะไปอ่านหนังสือที่ไหนกันดีอ่ะ
เฮ้ย
แป๊บนึง
โอ้ตรง
ยังไม่
เจฟ
มานั่งตรงนู้น
เริ่ม
เป็นไรอ่ะ
ไหมแบบสวนสาธารณะอากาศดี
อุ้ยเหมือนแบบ เหมือนแบบ
ก็ดีนะ
ไหน
โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยเธอเป็นไร
อุ้ย
โอ๊ย
เขาแกล้งเธอ
น้อง น้องครับ เป็นอะไรหรือเปล่าครับ น้องครับ น้องรองเท้าหลุดมาครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
แป๊บนึง
เดี๋ยวหนูใส่ให้
เฮ้ย
ไม่เป็นไรค่ะที่รักเหนื่อยที่รักเหนื่อย
คุณเป็นอะไรไหมคะคุณเป็นอะไรไหมคะ
โอ๊ยไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวคุณ
เอาใส่เองแล้วกันนะ
เอ้ยเมื่อกี้เพื่อนหนูชื่อเจฟฟี่นะคะเพื่อน
อ๋อ
อ๋อไม่เป็นอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนูชื่อเจฟฟี่
เปลี่ยนบทบ้างแบบมารักกับกูบ้างมึงก็นี่จริงจังกับบท
ทุกคนเอางี้นะถ้าใครชอบการที่เราเล่นบทบาทสมมุติอะกดหนึ่งให้หน่อย
เฮ้ย
เดี๋ยวหนูจะไปซ้อมมาก่อน หนูขอโทษที่มันกลายเป็นแบบนี้
แล้วช่วยบอกเดี๋ยวหนูไปมีแพ้ใหม่ว่าอย่าจริงจังกับบทเกินไป
เอามันก็ต้องจริงจัง
เมื่อกี้คือ รักไม้มากจะไปแย่งไม้กับมอ
ไม่อ๋อแล้วก็ไปดูเจฟแล้ว
จริง
ไม่แต่
มาแล้วคำที่ทุกคนต้องการ
ไม่ผู้ชายแสนดี ไหน
ปิดรอเด็กโอเค
อ๋อเปลี่ยนโอเค
อ้าว
มาทุกคนเรามา
นั่งกันตัวอ๋อ ไม่ส่งบ้างเหรอทีแพรยังส่งแพรกีตาร์ยังส่งกีตาร์
ของไม้ของไม้ของไม้
เพื่อนกันมันต้องรู้จิตวิญญาณ
อ๋อ ไม่คืออย่างไมค์อ่ะไมค์รู้สึกว่าตัวไมค์อ่ะสามารถไมค์จะชอบแบบให้เขาเลือกร้าน
อืม
อะไรก็ได้เลือก category มาแล้วเดี๋ยวพอเราก้าวเข้าไปในร้านนั้นอ่ะเราจะไปเลือกอะไรก็ได้ในเมนูนั้นเองเพราะว่าเราเอา
เออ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 
อืม
จริงๆเป็นคนกินง่ายระดับหนึ่งแต่ไม่กินผักแค่นั้นเอง
เออเออเขาเหมือนกัน
ไม่กินกระเทียมไม่กินพริกไทยไม่กินเต้าหู้ไม่กินผัก
โอ้โห
เออเริ่มง่ายเริ่มไม่ค่อยง่ายแล้ว
ไม่ห้าม
ส่งก็ไม่ส่งห้าม
ไม่ห้าม ไม่เข้าใจปะ
วันหลังหนูขอนั่งฝั่งนู้น
ไม่เข้าใจไหมว่าวันเนี้ยมันลาง
อ๋อ
มันเลือนลางและจางหาย
อ๋อเข้าใจเอางี้แต่ว่า
ลาง
นี่
ถ้าแฟนเรากินแต่ของซ้ำๆเดิมๆอ่ะ
นี่เขา
เอ้ย
บรรทัดนั้นไงอ่านไม่เห็นใช่ปะ
ใช่ไง เพราะว่าอยากตอบบ้าง
อ๋ออยากตอบบ้าง
อ๋อ
ถ้าเป็นตัวตัวเจฟแล้วถ้าสมมุติแฟนแบบว่าถามว่ากินอะไรก็ได้ตัวเจฟอะนะคะถามเองตอบเอง
เอาดิ
ตัวเจฟจะเป็นแบบว่า ให้เขาเลือกประเภทมา
อ๋อ
ใช่ให้เลือกประเภทมาแล้วเราก็เคาะแต่ส่วนมากเจฟจะเป็นคนแบบต้องเคาะไม่ใช่แบบอะไรก็ได้หรือจะเป็นคนตรงข้ามมากกว่าที่เคยเจอแบบ
ก๊อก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 
อ๋อไม่ค่ะ
จะเป็นคนตรงข้ามมากกว่าทุกคนจะเป็นคนนั่งตรงข้ามมากกว่าที่แบบอะไรก็ได้เงี้ยเจฟก็เลยจะเคาะเป็นแบบหมวดหมู่ไป
นี่
โอเคโอเค
เขาบอกว่าอยากให้คุยกันแบบเพื่อนให้มันสนิทกันเล่นกัน
ขอเสร็จละ เออเออ
เพื่อน เพื่อนไม่มันเป็น
โอ้โห ดังแป๊ะเลย
เอาเอาเอา
เฮ้ยอันนี้เคยเจอกันเอามา
เออเออ
มาอ่ะสมมติว่าไปงานเลี้ยงรุ่นนี่ตึ้ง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 โอ้โห
อันนี้งาน
เลยนั่งไง แล้วก็สมมติว่านี่สองคนเป็นแฟนเก่า เอ้ยเป็นเพื่อนกับเพื่อนของแฟน
โอ้
อุ้ยหล่อเวอร์
เก่า
เธอควงแฟนเก่าสองคนเลยนะ
เออ อืม
คืออะไรนะ
เดินไป
นี่ไง
งั้นมีแฟนเก่าสองคน
เออสมัยเก่า
ใช่ อุ้ยเธอนั่นเพื่อนเธอหรือเปล่าวะ
เฮ้ยออมเล็ตเขามากับแฟนใหม่อ่ะเอ้ยเราไปทักทายกันไหม
ใช่ทับลายไปหมด
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีเอ้ย
เสียง
นี
เจฟฟี่
ผู้ชาย
่
เจฟฟี่จำเราได้ไหม
ชื่ออะไรหรอ
โอ้ยตัวเดี๋ยวเมียด่า อันนี้ออมเล็ตอันนี้กีตาร์
อ๋อ เป็นเพื่อนกันมาก่อนเหรอ
ใช่เป็นเพื่อนรุ่น99อ่ะ
ไม่เป็นแฟนเก่าเออเราเป็นแฟนเก่าเราเป็นแฟนเก่า
อ๋อ สวัสดีนะ
แป๊บนึง
เรามาทีหลังอ่ะ
ในบทที่พี่ปอดิวบอกไอ้พูดโหเสนอแรงมากงี้กูก็เลิกกับแฟนสิ ไม่จ้ะไม่จ้ะอัน
ไม่ อันนี้เล่นบท
นี้เป็นแฟนเก่าค่ะครับ
อันนี้ใจดีใจดี ไม่เป็นไรแฟนเก่า อันนี้แฟนใหม่นะ ชื่อแพร เรายินดีที่รู้จัก
แฟนเก่าคนนี้เขาไม่ได้คิดอะไรแต่คบกันมาอันนี้20 ปีอันนี้40 แต่ตัวเองอย่าคิดมากนะ
อายุเท่าไหร่อ่ะ ไม่ได้คิดมากที่เธอแบบมีแฟนเก่า อันนี้คิดมากแล้วกูคบกับใคร
เธอคบซ้อนมาเนี่ย
แต่เธออย่าคิดมากนะเราตัดออกได้แล้ว
อุ้ย
ร้านที่เธอ
เธอทำไมเธอเล่นจริงจัง
ไม่
เล็บไหนเล็บไหนรุ่นเล็บไหนรุ่น
ร้านที่เธอรีวิวอะร้านที่เธอรีวิวเขาแปะอะไรให้ เดี๋ยวละ
ไม่เธอ
ตัวเองเดี๋ยวตัวเองปิดเบรกไปเดี๋ยวเขาพาแฟนเก่าไปทำเล็บก่อน
โอเค อ่ะเรื่องเบรกนี้เราก็เจอเหตุการณ์สมมุติเนาะแล้วก็ได้เห็นความคิดของพวกเราแล้วเดี๋ยวเบรกหน้าเนี่ยเรามีเกมอะไรมาให้เล่นเนี่ยเดี๋ยวรอติดตามดูค่ะ
พี่คะ ทำ เล็บให้แฟนเก่า